ป้าขยันมากเลย ไปเอาฟืนที่ไหนมา ไปเอาข้าวโหพม่าของหู เราไปรู้ป้าเขาทำอะไรอยู่ทางบ้านนะครับ เฮ็ดหาป้า เฮ็ดทางอยู่อ่ะ ข้าวในผูกพักปักในเบิ้ลเด็กเก็บ
ก็มันออกอ่ะ
จันเยอะขนาดนั้นหือตาย
ก็ได้
อ่ะผูกด้วยลูก มีหลายพักปัก
อืม
หมอป้าเขาบอกว่าจะผูกผักทองนะครับ
เออ
ผูกให้ขึ้นสำโพที่ไหนนะ
เออ กูปีว่าเลยกินก่อนเออ
ทำไปใส่น้ำลาใส่สีเมียดก็เลยก้า
เออ ใส่
ถ้าออกคำผูกของลายๆนั่น
เหรอ
แล้วปุ่นอ่ะ
ทนเอานั่นน่ะ
อ๋อด้านนั้นเขาบอกว่าป้าเขาบอกว่าเขาผูกถั่วเน่านะฮะผูกถั่วเน่าก็คือถั่ว ถั่วเล่หรือว่าถั่วเหลืองนั่นในประเทศไทยนะครับ ต้นชูเนี่ยก็จะมีทุกวันนะครับ จะมีทุกวัน เอาปลูกไว้กินเองนะครัวเรือนครับ แล้วก็ป้าเขาก็จะมีมะเขือ แล้วก็มีขิงนิดนึง มะพริก เนี่ยต้นถั่วเล่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถั่วเล่ ในส่วนของป้าเนี่ย ป้าก็อยู่คนเดียวเนาะ แล้วก็เวลานั้นอันนี้ก็คือเป็นยาค้า นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับ นิดนึงแล้วก็ จะเอามามุงบ้านเนี่ยครับ เวลา อ่าปีนึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับค่าก็ จะมามุงบ้านของป้า อันนี้เขาเรียกต้นอะไรป้า ต้นทางไหน
มดไฟ
ใจมันชอยโย
โอ้ฉันก็
อะ
จะบอกมดไฟ
เนี่ยที่นี่กำลังถมหลุมถมหลุมฮะ
นักข่าวนักผูก
ผูข้างเขาบ่ได้อย่างนั้นน่ะ
คนกินกันเนาะเฮานั่นล่ะ
ให้ไหนอ่ะต้องเหยียบเอาน่ะ
เหยียบยัง
ถมให้ไหนก็ป้อนะ
อืม
น้องก็ให้ไก่ไม่มูมาเขบนั้นก็ อืมกินหลอกไก่ด้วย ป้ามัดมีกินข้าวกับอะไรอ่ะมีผ้าหางมือไหน
ฮะ
มีผ้าหางมือไหน
ก็กินเอา
กินผ้าเอ๊ะ
จะกิน ผักคำบางเนี่ย
อืม นะครับลูกชายไปอยู่ประเทศไทยนะถ้าเกิดว่าเราเห็นคลิปนี้แล้ว ถ้าอยากกลับมาดูแลแม่ก็กลับมานะครับ หากินผูกก็ตำเลยรูไป เดี๋ยวไปรู้ว่าปลาเขากินหมดแล้วพักหลงมีเนื้อหมอ
อืม
มันจะพาไปดูเนื้อบ้านป้านะ แต่ว่าวันนั้นก็ถ่ายให้ดูแล้วแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า เขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ นี่ อันนี้ก็ที่ล้างบานที่ล้างจานนะครับ ที่ล้างจาน แล้วก็จะมีการหับน้ำแบบนี้ด้วยเนาะเพราะว่าน้ำไม่มาถึงนะครับ น้ำมนต์ก็ให้เอาไปเอาที่บ้านมนต์มั่งเอาที่บ้านป้าบ้างนะครับนี่
เขาไม่บอกความ
ครับ
เขาขัดอยากจะมาส่งเจ็บเนี่ย
ก็เลยก็จิ้มเนียงก็ ก็ก็จิ้มเนียง
ดูไถนั่นน่ะนะดูไถนั่นน่ะ
เดี๋ยวฝนตกเริ่มขันก่อนนะ
ว่าผลมาได้กับกลางเขาขาดเจ็บ มันตักเจ็บอ่ะ ที่โดนกันกันแบบนี้ ผมไปงไปกินร้านอะไรอย่างนั้น
ฮะ
ล่ะ
ก็ตุ้ยดังนั้นแหละก็อยู่ดังนั้นแหละ
อยู่ยังลาวใครหันนั่นน่ะ
ใครหันนี่หังอ่ะ ประมาณดีกลางเลยเดี๋ยวมื้อน่ะ
เขาเจ็บเนื้ออ้วกผลมาก
ของไก่
นั่งมาอย่างนั้น
เนี่ยเรื่องหมูเลยโอ้โหกำลังอุจจาระเลยหมูตัวนี้ก็ หมูของปลานะครับแต่อยู่แบบพอเพียงนะแต่ว่าไม่ได้คากินเองหรอก หมูก็ เดี๋ยวมั่วเนี่ยพาพี่น้องไปดูอ่ะพี่ชายล้อม พี่ชายล้อมหู้อยู่ข้างล่างนะฮะล้อมโล่อ่าโล่บ้านโล่ใหม่ โล่ไม้ไผ่นะครับ แป๊บนึง ในสวนบ้านในสวนบ้านมนนะ เนี่ยมันซื้อไก่มาไว้ตัวนึง เอามาเลี้ยง ไก่ไม่ดุกนะครับ นี่ ฮัลโหลให้ สวนแตงสวนแตง พี่ชายขยันมากเลยเห็นปะ เฮ็ดโฮไม่ไผ่โฮโลใหม่โลใหม่ ข้างในล้อมเสร็จแล้วนี่ ไม่งั้นเดี๋ยววัวเจอมันงูควายมันเยอะนะฮะก็คงมันเข้ามากินผักอะไรอย่างนี้นะ ฮะ หูมีเนื้อหนังไปมาเฮือนของไหน ใบตองใบ ทำโลดจากไม้ไผ่เนาะ อยู่แบบคนจนเนี่ยฮะหน่อไม้ของเราก็ออกแล้วนี่ หน่อไม้ ลาแล้วนี่ก็เราก็ไปหากินตามป่าก่อนนะถ้าเกิดว่าช่วงในป่าไม่ค่อยมีแล้วมันก็จะ มันก็จะหากิน กินในบ้านของมันนี่แหละ นี่คือต้นขมิ้นนะครับ ต้นขมิ้นชันหมดเลย ขมิ้นเพราะว่าทุก ทุกครั้งมนเขาทำกับข้าวมนก็ต้องใช้ขมิ้นนะ ต้องใช้ขมิ้นชันตลอด นะครับหน่อ กำลังออกมา เยอะแยะเลย แต่ว่าหน่อพวกนี้บางทีไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นสวนสับปะรดของมน นะครับ แล้วก็จะมีกระท่อมของมนอยู่ข้างบนนู่นนี่ เราไปรู้ว่ามันมี หมากสับปะรดว่าวันนั้น <laughs> โดนไฟไหม้ไปนิดหน่อย นี่ครับหมากเก๋ง สับปะรด มีหลายหน่วยอยู่ครับนี่ แถวนั้นเป็นมีมีลูกหมดเลย สับปะรดสับปะรด เห็นบ่ พอเลยใบพลาอยู่นะฮะ นี่ครับ เมื่อย ถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านมนให้ดู กระท่อมที่มนมาถ่ายคลิป หรือว่าที่กินกอบผีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เหนื่อยแล้ว นะครับ นี่ผักของมน นี่ ผักยอดน้ำเต้า งามงามครับ แต่ว่ามันยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยออกยอดเท่าไหร่ มันกำลังจะออกยอด ออกยอดเพียบไปหมดเลยครับ ถ้าเป็นแกงส้มเลยอย่างนี้ได้อยู่ หน่อไม้เยอะแล้วนะครับเนาะ นี่ก็หน่อไม้ เพราะที่นี่เขาปลูก ปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้นะครับมันจะปลูกผสมผสานกันไป นะครับนี่ ทางหญ้ามั่งผักกาดมั่ง นะฮะ เราจะกินผักก็ เด็ดเอาไปเลย เยอะมากข้างในนู่นเห็นปะ แถวต้นข้าวโพดนะครับ ผัก ผักกาดผักกาดเหือนะที่ว่าเราเรียกผักกาดเหือนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเขาจะเป็น อ่าปลูกผักกาด หน้าแล้งนะฮะหน้ายันหน้าหนาวเขาได้ปลูกผักกาดแล้วที่นี่พันธุ์มันร่วง เวลาฝนตกมันก็จะออกมาให้กิน อย่างนี้นะครับทุกปีเลย แต่บางคนเขาบอกว่าถ้าเป็นผักกาดที่เราไม่ได้ปลูกแต่ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะคะว่า ถ้าคนในที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะก็เขาจะไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่แต่ว่าโมนกินทุกอย่างเลย แล้วแต่คนเชื่อเนาะ ฮะ ตั้งอย่างอ่ะกุ้งขามันฮะ อ๋อ อ๋ออ๋อเออเออ